วันนี้นะครับเราจะมาทำนมสดเยลลี่กาแฟนะครับ เราก็จะมาเปิดแก๊สกันก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำประมาณ 800 มิลลิลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใส่ผงกาแฟไปประมาณ 1 ช้อนนะครับ 1 ช้อนชา ใส่ครึ่งนึง นะครับ คน นี่นะครับ เราก็จะใส่ผงวุ้นไปประมาณ 2 ช้อนชานะครับ นี่ครับ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา 1 ช้อนชานะครับ นี่ครับ แล้วเราก็คนนะครับ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลประมาณ 3 ช้อนชานะครับ ใครชอบหวานก็ใส่มากได้นะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ตอนนี้ วุ้นกาแฟเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วใส่แม่พิมพ์เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังที่รอเยลลี่กาแฟเราก็มาทำนมสดกันนะครับ เราก็จะเป็นนมกระป๋องนะครับ ใส่ประมาณ 200 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมข้นอีก 100 มิลลิลิตรนะครับ ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะครับ นี่นะครับ ระหว่างที่เรารอกาแฟเราก็เอานมสดไปแช่ตู้เย็นนะครับ เป็นเวลา 20 นาทีนะครับ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้ นมกับ กาแฟของเราก็ได้ที่แล้ว เราก็จะมาตัดให้เป็นลูกเต๋านะครับ โอเคนะครับแล้วก็ตัด วุ้นกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแงะออกเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ตักใส่แก้วเลย นี่นะครับแล้วเราก็จะราดนมใส่ไปเลยนะครับนมสดเรา นี่นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นนมสด เยลลี่กาแฟนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อร่อยมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอ ลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ